ให้เขาเยาะเย้ยได้ไง เขาเจอมึงเขายิ้มรอเลย
อยู่ดีๆไม่ชอบไปมองหน้าเขาทำไม
ไอ้เราได้แชมป์นะ
มองหน้าคนเก่งบ่ได้บ่
พ่อหลวงจะผมทั้งพี่ยิ้มเลย
มองหน้าคนเก่งบ่ได้บ่
ไปเหรอ
เอา
ไป
จัดอีกแล้ว
เอาไว้ก่อนบ่น่ะ
สามแล้ว
โอ้นั่งโดนเดี๋ยวว่าแชมป์ไหม
เนาะนั่งดูเนาะเจ๋งเอาเขาเนาะเอาไปก่อนเนาะเจ๋ง
ไล่กินเลยเป็นไรน่ะ
เอาแชมป์อ่ะ
เอา
แชมป์แชมป์แชมป์มาเลยพี่ได้เกิดบ่
กินสอง
โหดจะมากินสอง
โหดแท้
กินสองกินสอง
เรียบร้อย เรียบไว้ยังบ่เรียบยังบ่ร้อย
ยังบ่ออกอยู่บ่ตัวนั้นน่ะ
ปิดดากไว้บ่ได้ได้บ่ได้
สู้ไปแล้วกินเลยแล้วล้มเลยล้มเลย
ล้มบ่ได้
ล้มได้ไปเสียจีบ่ได้เขาท้อง
อย่ามาห่วงรวม
เออแพ้แล้วเห็นบ่
นี่อย่างว่ามาบอกว่าลมเนี่ย
เราต้องกินก่อน
ผมนี่ยังชอบเลย
อยู่แล้วล่ะ
กิน
ใครขู่ไม่ได้นะ
เก่าล่ะเก่า
บ่เราต้องกินตัวนั้นก่อน
เออเจ้าตะเบิงเจ้าตะเบิง
กิน
สุกให้แล้วกินดีอีกนะ
กินเจ้ากินใส่กินโอ้กินพิษมา
อยู่นะ
บ่ผิดดอก
กินหมากนั่นเจ้าก็ถือสองโล
สอง
อยู่นะพี่หลวงเห็นบ่น่ะสิไปตัวใดเอา
ไปตัวนี้
จับกินพี่ไปยังเนี่ย
เจ๊ล่ะ
ไปบ่ทันเลยไป
จับทันบ่
เต้นห้วย
ทันแล้ว
ก็ลองเสียงเบิ่งไงหมาคำบ่ล่มเสียจังใดเมื่อกี้นี่แพ้เราแล้วเนาะ
แพ้คือเขาแชมป์พี่เสือเขามาอย่าเปล่าเดี๋ยวพี่เสือเนี่ย
อย่างน้ำเขาสูบยาขนาดปากกันนี่ก็ได้
โอ้บ่ได้ดิ
เต้นห้วย
ไปเล่นเขาแม่มาเขาหน่อยกว่าเจ้าไปเล่นเขาอยู่
เออก็แล้วตัวเราสิมา
มาเจ้าหลายกว่าเนาะ
ทวงเวลาไว้ตัวนั้นก็ต้องขึ้นทวงเวลาไว้
ปีหนึ่งแหมเอออยู่จังสั่นละ
พี่หนึ่งแล้วล่ะตัว
ที่สองแล้ว
ที่สอง
เรามานี่ก็ได้กินสองแล้วเนาะ
อย่าเบาเขามาเด้อ
เกี่ยวนะ
มึงไม่ต้องสนใจมึงย่างไปเขาฮอตอย่างเดียวย่างไปเขา
อย่าเบาเขามาหนีเด้อ
ก่อนไปยังเนี่ย
บ่ต้องแล้ว
ฮะ
เขาฮอตเลย
เดี๋ยวเราเข้ามุ้งก่อนเด้
เขาฮอตรถ
เราเข้ามุ้งก่อนเด้
ให้มันสูสี
เข้าตรงโหลดจบข้าวเลย
ให้มันสูสี
เบิดเลยอนาคตบานนี้
โอ้อยู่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 วางมาก
เขาก็กินตัวนี้แหละเนาะ
ฮะ
กิน
ก็กินตัวเนาะมีตัวกินด้วย
โอ้ย
เอา
ยังสิย่างอยู่
กิน
แก่นะ
ว้า
กินน้ำแดงก่อนกินน้ำแดง
โอ้โอ้
ต่ออีก
นั่นขานออกอย่าปากแม่
อย่าปากเลยแม่
ดิ
จังหน่อยว่าเก่งลงมาอีกแล้วยากอีกแล้ว
เสือยากอีกไม่ปรึกษายังไม่ได้เล่นเลย
บ่ได้เล่นแล้ว
กันมืดๆเลยตั้งแต่เช้านั่น
บ่เล่นบ่ได้เขาไม่จริงไง
เดี๋ยวก่อน
ซ้อม
เออไอ้จอมเฉย
เดี๋ยวก่อน
ลงนวมเมื่อเช้าลงนวม
ทำยังไงล่ะทำยัง
มาทำแล้ว
ฮะ
ก็ไปนี่แล้วเนาะ
หมอก ทำไมสามสามใส่
สามใสว่าค่อยยังบ่ทันเห็นอยู่นี่
เห็นสองอยู่ด้วยนี่
ดิ่งค่อยก็บ่ค่อยเห็นอยู่
เต้นเต้น
โดนลุงเลยแล้วสาม
เห็นสองลุงอยู่
ยังบ่แก่อีกยังบ่แก่อีกยังบ่เห็นอีก
กินฟรีเลย
ถึงบ่ได้
บ่ถึง
จัว
เอา
จัว
จะสิรอแล้วคน
เออหาคนบอกว่าตาหาคนบอกว่าตา
รอคนบอกบ่
เออ
มันไม่ได้แชมป์นี่มันไม่ได้แชมป์นี่น่ะ
เออรอแต่คนบอกอ่ะอาจารย์ได้ยินคำพูดไหมเนี่ย
หนีซ้ำไปกองวัด
เดินซ่าๆหาคนบอกกันบ่เป็นไงมุ่นเนี่ยโอ้ย
บ่สมแซมเลย
โอ้จำปลอมดอก
มันบ่สงแชมป์นี่
ดี
เอ้ย
ดักไว้เนี่ยมันจะบอกไหมล่ะ
บ่บอก
อย่าบอกดิล่ะน้องว่าผสมแชมป์อยู่เนี่ย
เอาเขาฮอตก่อนด้วยบาทนี่
เอา
เขาที่ล่ะ
ไปแล้ว
เอาที่ล่ะ
กินเลยกันตัว
ฮะ
เอาเลย
หนี
ทิ้งเขาท่านบ่
นี่คนกินแล้วกินนี่กินต่อคนกินนี่น่ะเอาที่ล่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี่นี่
ยอมเลย
นี่
เอา
เอาเอา
เอา
เอาอีกแล้วเอา
เขา
เขา
ตรงไปเลย
เขาตรงเลย
กินตามนี้
เอาที่เอา
ตายเขาเนี่ย
เนี่ยเราจังเขาฮัดหนีตัวกัน
เอา
ไปแล้วกินโลด
บอกเขารู้ไม่เล่นแล้วนี่
เออเอา
ดันนี่กินรถ
แล้วก็กินบางบุญตัวเดินหนีก่อนตัว
ตัวนี้สิเขากินตัวนี้ตัว
กินตัวนี้แล้วก็จะได้กินตัวนั้นคือเขาตัวย่ำนั่นน่ะ
กินเอาที่เขายังเหนียว
เขาฮัดไป
บอกนะอย่าบอกนะ
เอาฮอตตาตรงไหม
ตรงหยัง
ว่าเขาตาตรงมันจังสิได้กินคืนวันอีหลีวะ
สองไม่ต้องพูดไง
เด้
โอ้ยมันเตี้ยๆยังโอ้ยคันเขาตาตรงได้กินสองอีเดียวหั่นน่ะ
เอากินดิอะไรกินดิ
ได้
เสมอซ้ำ
เสมอซ้
บ่เสมอแล้วลุงเรามากันมันกว่าอยู่
เออล่อขานอกบอกเอื้อเอื้อเล่นฮอตนี่ยังไม่เล่นน้ำยังไม่เล่นเด้อยังไม่เล่นยังไม่เล่น
อ่อนบ่เป็นไงเนี่ย
อีหยังกันนี่กินบ่งอดพวกขาข่อยเอาหมดเลย
มากซื่อบื้อ
นี่พูดอย่างนี้กับแชมป์ได้ไงวะ
อืม
นี่แชมป์กับแชมป์เลยเนี่ยแชมป์ชนแชมป์รู้เปล่า
อันนี้
แชมป์อึดอัด
ว่าที่
เออ
แชมป์ด่าได้มาแล้วแชมป์ด่า
แชมป์อึดอัด
ไปก็งอด
ว่าที่เข้มเลยนี่
จับกินฮอตรถ
จับกินฮอตจับกินฮอตนี่ละ
แต่แล้วซื้อไปเนาะอีหยังเนี่ย
เข้ามุม
กินเบี้ย
พอ
บ่พักโฆษณาเลย
พักบ่ได้เด้
โอ้ย เอาสองยาวกว่าอีกอะ
โอ้ เอาของเรานี้เนี่ย อันเนี่ย เอาขวดของเราออกเนี่ย
บักเก๋งบ่ฮอดไอ้พวดมึง มึงนับเมื่อกี้นี่
เอา
นั่นน่ะ
ถือให้เพิ่นนะ
ฮึบ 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 ฮึบ
ส้นแก้วนะกับแชมป์นี่วะ
เป็น
สาม ไปอุด หมากนี่หมากแท้ ได้ไปนะ
เฮ้ย ยังหมากเต็มกระดาษอยู่
นะ
อุดหมากซื่อบื้อ
ตาสุดท้ายแล้วเนี่ย
เห็นแล้ว
ปึ๊บ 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 กิน
ก็ไปพาดหัวเลย ศึกชิงแชมป์ AUP หมากฮอต
เซ็นใบประกาศให้ มีลุง เอารูปให้เราอยู่ทั้งเทิง
ปึ๊บ กินตามสมโพธิได้กูรับแล้ว
ไปยี่ลุงหมาแก้บ่ ต้องแก้ก่อนทุกตาไปเนาะ
ย่างมาดีๆ พลาดเสยว่ะ
บ่ได้คิดไง
แชมป์หมากแก้
เดี๋ยวค่อยมาเล่น เดี๋ยว เอา
เดี๋ยวค่อยมาเล่นเด้ ไปก่อน
เป็นห้วย
โอ้ย กินนั่นนะ บ่สมกับแชมป์เลยเนาะลุง
บ่สมบ่ยังว่าอีกเลยก็บ่เล่น
เอ้า บ่มีสายยาง มีเสียงบอก
เออ
เอาไปกินห้อง
กินอุดคือเก่าตอนนี้เนาะ
อุดเอาที่ล่ะ
เอาแม่ เอาแม่
พี่ก่อนมาคอย
เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น
ฮะ
พูดอีหยัง
กินอุด
อุด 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 ไปแล้ว
มีตัวอย่าง
เงี้ย เงี้ย
ไม่มีตัวอย่าง
ผู้ใดบ่มีตัวอย่าง แย่ แย่ก่อนวะ
เราสิแลกแล้วนั่น
ฮึบ ฮึบ
เอาแม่
ฮึบ
สุกให้เรากินมุมบนกันนะ ลมมันน่ะ บ่เป็นแต่แท้เลยเดี๋ยวนี้ โอ้ย
กิน
กิน
หมากจ่อไว้ปานนั้นเลยเดี๋ยวนี้
กิน
กิน
แม่งเลยเนี่ย
เฮ้ย โอ้ย
หนีแม่กิน
กินได้กินอีก ถามเล่นบ่ได้
โอ้ย
ถามบ่ได้อีก
คุ้นๆ ว่ะ
กินฟรียังโตอะ
นี่ล่ะ
กินเลยหมากด่างนี่ไล่กินเลย เชื่อคนนี้ไล่กินด้วย
โอ้ย
เสมอ
ถามบ่ได้หรอกเล่นนั่นน่ะ
ข้ามบ่ได้ แล่นอยู่นี่แหละ แล่นเล่นเดียว
เสมอซ้ำเราออกมาพูดอยู่
เอ้า ก็เจ้าก็อย่าไปจับเลนกลางตัว แล่นอย่างเดียว
แล่นซ้ายนี่ล่ะ
เออ เออ เนี่ยก็แล่นไปแล่นมาอยู่นี่ เอาข้ามบ่ได้
แต่มันเล่นยังบ่สมศักดิ์ศรีเลยว่ะ
เนาะ
ข้ามบ่ได้ไง
ข้ามบ่ได้ มันจังได๋มันข้ามบ่ได้
ไปทางไหนก็ข้ามบ่ได้
ข้ามบ่ได้
ซ้ายนั่นล่ะ
ตาเดียวพอแล้ว
มาตาเดียวน่ะ เออ อยู่ทางนั้นคือเก่าแหละ เออ โง่ขึ้นไปพุ้นเด้อ
เอาดีๆ นะ เดี๋ยวแพ้เอานะ
โง่ขึ้นไปทางนี้ละ เออ
บ่สมเป็นแชมป์เลยเนาะลุง
โอ้ย กินยากอีหยังอันนี้ ไม่หลวงอ่ะ
ขาฮอต
ขาฮอต
ขาเพียงอีกขามอ่ะ โง่ขึ้นมาทางพี่บ่เนี่ยก็จบด้วยล่ะ
เออ สุดเลย เออ
จบแล้ว
แค่นี้
รอขานอกขา
ผู้ใดบอกว่า